สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับช่องอธิษฐานจิต วันนี้เราจะมาพูดถึงตะกรุด ระเบิดของพระครูโสภณพัฒนาภิรมย์วัดทุ่งเหียง หรือหลวงปู่บุญโสภโณ วัดทุ่งเหียง ตำบลหมอนนาง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ผู้มีเวทมนต์คาถาที่เข้มขลัง พลังอันศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิบารมีของหลวงปู่ หลวงปู่ สร้างตะกรุดนะครับ ตะกรุดระเบิด ของท่าน ท่านลงด้วยอักขระเลขยันต์ ยันต์ต่างๆ และท่านได้นำชนวนมวลสาร ทั้งตะกรุดเก่า และวิชาที่ครูบาอาจารย์ท่านได้สอนมาให้มาลงตะกรุด หลวงปู่ท่านร่ำเรียนมาหลายเกจิอาจารย์นะครับ เท่าที่ผมได้ สอบถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่ทำไมถึงสร้าง ตะกรุดระเบิดขึ้นมา หลวงปู่ตั้งใจจะสร้าง ให้มันเด่น ไปเลยว่ารุ่นนี้หรือรูปแบบนี้ให้มันดังไปทางไหนหรือให้มันดีไปทางไหน หลวงปู่ท่านบอกว่าตะกรุด ระเบิดเนี้ย ใต้ฐานท่านจะ ลงด้วยตะกรุด1ดอก และผง ที่ผงจากครูบาอาจารย์เก่าของท่านนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดไว้ เพื่อการ ปลอมแปลงหรือเพิ่มเติม รุ่นนี้ท่านบอกลงด้วย คาถาพระเจ้า16พระองค์ เน้นเรื่องของ ชื่อเสียงโด่งดัง และอยู่ยงคงกระพันมหาอุด ลูกศิษย์ของหลวงปู่หลายคนได้นำ ตะกรุดระเบิดไปทดลอง เพื่ออยากทราบความชัดเจน ว่ารุ่นนี้ดีจริงไหม ยังเข้มขลังอยู่หรือเปล่า เพราะตะกรุดรุ่นนี้มีจานคาถาไม่มากที่อยู่ด้านใน ส่วนใหญ่จะปั๊มหรือหล่อขึ้นมา แรกๆจึงทำให้ลูกศิษย์ลูกหาขาดความมั่นใจในเรื่องของ ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ว่าจะขลังเหมือนหลวงปู่จารทุกขั้นตอนไหมอะไรเงี้ยครับ โดยประมาณนี้ แล้วสองลูกนี้จะมีความต่างกัน ตรงที่ลูกหนึ่งจะออกสีขาวออกเงิน อีกลูกหนึ่งจะออกสีเหลือง สองลูกนี้จะต่างกันตรงชนวนที่ลงในเบ้านะครับ แต่ละเบ้าอาจจะมีความเข้มขังหรือเข้มข้นของตะกรุดชนวนที่ไปต่างกัน แต่ผลรวมออกมาก็จะเป็นในเรื่องของมหาอุดคงกระพันตามที่หลวงปู่ตั้งใจไว้นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องอธิษฐานจิตนะครับ สวัสดีครับ